ผมเป็นภรรยาของสามีแห่งชาติตอนที่ 23 ผู้กำกับสวียกนิ้วโป้งให้เอี้ยนด้วยความดีใจสุดขีด เมื่อกี้นายแสดงได้เยี่ยมมากเฉินเหยียน ไม่มีบทต้องพูดของพระเอกหยวนจือมิงอาศัยแค่การเคลื่อนไหวง่ายๆอี้เฉินเหยียนก็แสดงออกถึงการต่อสู้ดิ้นรนในใจของตัวละครตัวนี้ออกมาได้จนหมดคนอื่นๆ ที่ยืนดูอยู่ก็ถึงกับตกตะลึงพวกเขาอินกับการแสดงของอี้เฉินเหยียน และดูเหมือนจะยังตกอยู่ในภวังค์ของเรื่องราวเย่หลิน ที่ยืนอยู่ข้างกู้ซินเห็นว่าตาเธอดูเป็นประกายมากกว่าก่อนหน้าจุดโฟกัสของคนอื่นดูเหมือนจะแตกต่างจากพวกเขาพอได้สัมผัสด้วยตัวเองหยางอันอวีถึก งอกับนับถือในทักษะการแสดงของอี้เฉินเหยียนตัวเองก็ถูกเขานำจนอินเข้าไปในเรื่อง โดยไม่รู้ตัวอี้เฉินเหยียนเก่งมากจริงๆ เพราะอี้เฉินเหยียนเป็นพระเอก ดังนั้นบททั้งเยอะและสำคัญแต่นอกจากฉากต่อสู้แล้ว หลายๆ ฉากก็สามารถถ่ายผ่านได้ในครั้งเดียวฉากอินจีหลุดหัวเราะน้อยมากสมแล้ว ที่เป็นราชาแห่งวงการภาพยนตร์ก่อนแสดงฉากต่อสู้กับอี้เฉินเหยียนหยางอันอวีตื่นเต้นเพราะทักษะการแสดงของทั้งสองคนแตกต่างกันมากหยางอันอวีกลัวว่าตัวเองจะทำพลาด ให้ความร่วมมือกับเขาได้ไม่ดีพอแต่หลังจากแสดงไปสองสามฉากสถานการณ์ก็ไม่ ได้แย่อย่างที่คิดโรงแรมที่พวกเขาพักอยู่ใกล้กันมาก ช่วงนี้ตอนกลางคืนอี้เฉินเหยียนเป็นฝ่ายมาท่องบทกับหยางอันอวีคอย ให้คำแนะนำต่างๆ เหมือนเป็นทั้งอาจารย์และรุ่นพี่คืนวันนี้อี้เฉินเหยียนนอน ไม่หลับระหว่างถ่ายทำตอนกลางวันเขาเกือบคุมตัวเองไม่ได้ความรู้สึกแปลกๆในใจที่มีต่อหยางอันอวีรุนแรงมากขึ้นทุกทีหยางอันอวีในตอนนี้แตกต่างจากเมื่อก่อนนอแตกต่างมากๆ หรือจะบอกว่าเขาดูเหมือน ไม่ใช่หยางอันอวีเลยก็ว่าได้ผ่านไปอีกหนึ่งวันแล้ว การแสดงอของหยางอันอวีก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ถือว่าโดดเด่นอะไรแต่ก็ไม่ได้แย่มากอีก ทั้งยังเป็นมือใหม่ ผู้กำกับสวีจึง ไม่ได้เคร่งครัดเข้มงวดกับเขามากจริงๆ จุดโฟกัสของภาพยนตร์ทั้งหมดแตกต่างกันเรื่องจารึกไว้ในใจเป็นภาพยนตร์แอคชั่นหยางอันอวีแสดงฉากที่เกี่ยวกับการต่อสู้ออกมาได้ดีก็ถือว่าดีมากแล้ว แต่ว่านอนนี้ฉากร้องไห้ของหยางอันอวีกลับเกินคาดไปมากๆจริงๆไปหลายครั้งผู้กำกับสวีเน้นเสมอว่าสุดท้ายอาเคนจะถูกบรรยายว่าแห้งเหี่ยวผอมลงด้วยสาเหตุ หลักๆ เพราะเขาติดยาเสพติดเป็นผลจากสิ่งแวดล้อมที่เติบโตมาตอนแรกอาเคนหัวแข็ง และต่อต้านมาก เกินไปไม่ว่าไม้อ่อนไม้แข็งก็เอาไม่อยู่บรรดาคนที่ฝึกเขาในองค์กรนักฆ่าจึงต้องฉีดยา หาเสพติดเข้าไปเพื่อให้เขายอมเชื่อฟังนานวันเข้าเขาก็ยิ่งติดยาและเลิกได้ยาก หลังจากพระเอกหยวนจือหมิงเปิดเผยตัวตนของตัวเองแล้ว อาเคนก็ทั้งช็อกทั้งเจ็บปวดความทรงจำในวัยเด็กค่อยๆ กลับคืนมาพี่ชายเป็นสายลับตำรวจที่ทั้งยอดเยี่ยมและฉลาดเฉียบแหลมแต่มือของตนกลับเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดใช้ชีวิตอยู่ในด้านมืดและสกปรกเทียบกันแล้ว อาเคนก็ยิ่งเจ็บปวดและยากจะทนไหว ในฉากนี้อาเคนที่กำลังต้องการยาแต่เขาโยนอุปกรณ์การฉีดยาทั้งหมด ทิ้งกัดฟันแน่นพยายามควบคุมความต้องการของตัวเอง เพราะอยากจะเลิกขาดอาเคนนอนขดอยู่คนเดียวบนพื้นห้องตอนแรกกอใบหน้าบิดเบี้ยวสัเสียงโอดครวญอย่างยากจะรับไหวจากนั้นต้าเขอก็วิ่งเข้ามาในฉากแล้วเลียเจ้านายของมันด้วยความรักอาเคนกอดมันไว้อดสะอื้นออกมาไม่ได้เสียงสะอื้นเร็วบ้างช้าบ้างหนักบ้างเบาบ้าง เป็นการร้องไห้อย่างอัดอันดับ ฉากที่ใช้ชีวิตอยู่กับเจ้าหมาก่อนหน้านี้หยางอันอวีก็แสดงเอง ดังนั้นจึงแสดงออกมาได้แบบธรรมชาติ แต่ฉากร้องไห้ที่ต้องเก็บกลั้นความในใจแบบนี้นักแสดงมืออาชีพคนอื่น ยังอาจต้องเอ็นจีอยู่หลายครั้งและสำหรับมือใหม่ อย่างเขาถือว่าเป็นเรื่องยากมากๆ เมื่อไม่มีอี้เฉินเหยียนและเย่หลินกับนักแสดงนำคนอื่นแสดงส่งอารมณ์มาให้หยางอันอวีคนเดียว ก็ยากจะเอาความรู้สึกอยู่ไม่ใช่ว่าเย็นชาเกินไปแต่เป็นการแสดงออกมาเกินไปผู้กำกับสวีสายหน้ารัวๆถ่ายซ้ำไปซ้ำมาอยู่แบบนั้น จนเกือบ 20 ครั้งถึงแม้ ฉากอารมณ์ของหยางอันอวีจะมีไม่มากผู้กำกับสวีเองก็ไม่ได้โหดกับเขาเหมือนอย่างที่ทำกับ นักแสดงนำคนอื่นๆ แต่ในฉากสำคัญสองสามฉากผู้กำกับก็อยากจะถ่ายออกมาให้ดี เสี่ยวอวีนายลองนึกถึงเรื่องในอดีตที่ทำให้นายเสียใจเรื่องที่เจ็บปวดที่สุด ในอดีตของนายคืออะไรลองขยายมันให้ใหญ่ขึ้นแล้ว เอามาผสานเข้าในเรื่อง ถึงแม้การถ่ายทำจะไม่ค่อยราบรื่นแต่ผู้กำกับสวีก็ยังอดทนค่อยๆ พยายามสื่อสารกับหยางอันอวีหยางอันอวีคิดอยู่ครู่หนึ่ง ตั้งแต่เล็กจนโตจริงๆ เขามีเรื่องที่ทำให้เสียใจอยู่มากมาย แต่ด้วยความที่เป็นคนมองโลกในแง่ดีไม่นานก็ลืมเรื่องพวกนั้นไปพ่อกับแม่เสียไปตั้งแต่เด็กคนที่ใกล้ชิดกับ บอกเขามากที่สุดก็คือท่านแม่ทัพ เรื่องที่เจ็บปวดที่สุดหรือเรื่องความตายของตัวเองง้นเหรอ เพิ่งอายุ 16-17 แต่กลับต้องตายในสนามรบไม่ได้อยู่ดูท่าน แม่ทัพแต่งงานมีลูกไม่สามารถอยู่ปกป้องท่านแม่ทัพต่อไปได้ คิดได้แบบนั้นจู่ๆแววตาของหยางอันอวีก็เปลี่ยนไปในขณะที่หัน ไปมองอี้เดินเหยียนที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกล อี้เดินเหยียนดูสงบนิ่งมาก ทั้งที่ความจริงในใจกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงแววตาเหม่อลอยแบบนั้นหยางอันอวีกำลังมองใครอยู่กำลังมอง ใครผ่านตัวเขา ทว่ามุมปากของหยางอันอวีก็ยกยิ้มชาติก่อนเขามีความเสียใจ แต่ กลับไม่นึกย้อนเสียใจเลยสักนิดบางที่นั้นอาจเป็นเส้นทางที่เขาควรเดิน เพราะแบบนั้นถึงได้มายังโลกในตอนนี้ได้รู้จักกันใหม่อีกครั้งในฐานะ อี้เฉินเหยียน ราชาแห่งวงการภาพยนตร์ เซียวอวีฉันให้นายคิดเรื่องที่เสียใจที่สุด แล้วนายไปยิ้มแย่ให้ เฉินเหยียนทำไม ผู้กำกับสวีแทบจะระเบิดใส่เขา ครับหยางอันอวีดึงสติกลับมาแล้วพูดต่ออย่างกระอักกระอ่วน ข้าขอโทษครับ หลังจากนั้นฉากร้องไห้ที่ถ่ายออกมาก็ยังใช้ไม่ได้ผู้กำกับสวีได้แต่ พักฉากนั้นไว้ชั่วคราว หลังจากปรึกษากับรองผู้กำกับปรับแผนการถ่ายท่า นิดหน่อยเปลี่ยนไปถ่ายส่วนของคนอื่นก่อน ตอนเย็นหลังจากอาบน้ำเสร็จหยางอันอวีก็ใส่แค่เสื้อคลุมอาบน้ำตัวโคร่งนอนอยู่บนเตียงสั่นขาไปคุยโทรศัพท์กับกัวลืดวี่ไป ลีวีชนไล่ดูตอนก่อนๆของเสียงแห่งอนาคตแล้วนักการแสดง ของนายกับนัวซีเยี่ยมมากเลยได้เข้ารอบ10 คนแล้วยินดีด้วยนะ ฮ่าฮ่านิดหน่อยเองกัวลิ่งชวี่ยิ้มเชิญแล้วจู่ๆก็เปลี่ยนเรื่องคุยแต่ ทุกคนเก่งกันมากฉันกลัวจะไปได้ไม่สุดน่าสิได้ยินว่าแชมป์ก็ถูกกำหนด ไว้แล้ว ใครทั้งเซียวเหรอ ฉลาดมาก นี่เสี่ยววี่ไม่คิดเลยนะว่านายก็ดูออกเหมือนกันทั้งที่เขาซ่อนไว้ลึกขนาดนั้น กัวลิชวีค่อนข้างแปลกใจอื้อฉันก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าทำไม หยางอันอวีคิดอยู่ครู่หนึ่ง ทักษะการร้องและเต้นของเขาอยู่ในระดับปานกลางถึงระดับสูงเจียงชื่อเขียนก็ไม่ค่อยคอมเมนต์เขาสักเท่าไหร่คอมเมนต์ของกรรมการคนอื่นสื่อเรียนถึงจุดสำคัญทั้งเสี่ยวคนนี้นิสัยดีมากแทบจะไม่มีข้อบกพร่องเขาอาจจะสมบูรณ์แบบมากไปทำให้ฉันรู้สึกแปลกๆใช่แบบนั้นเลยกัวลิชวีเห็นด้วยสุดๆก่อนพูดต่อด้วยความโมโหเฉินตงอ่าวน่า ถึงแม้จะไม่ใช่คนที่รับมือด้วยง่ายแต่อย่างน้อยเขาก็ทำอะไรอย่างใจกว้างเปิดเผยตรงไปตรงมารักหรือเกลียดก็แสดงออกมาแบบนั้นแต่ทั้งเชียวหน้าไม่ใช่ภายนอกเขาดูเป็นคนสุภาพเรียบร้อยวางตัวอ่อนโยนมีมารยาทแต่ฉันกลับรู้สึกว่าจิตใจเขาซับซ้อนเสแสร้งเอามากๆได้ยินมาว่าทั้งเชียวมีคนของกลุ่มนายทุนคอยหนุนหลังแถมยังรู้จักคนระดับสูงของทีมรายการพวกเขาต้องประคับประคองจนเข้าวงการไปได้อยู่แล้วแน่ๆหยางอันอวีถอนหายใจอย่างจนปัญญาเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่พบเจอได้บ่อยๆแต่เส้นทางการเป็นดาวในอนาคตของทั้งเซียวจะ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดหรือไม่ก็ไม่มีใครบอกได้ได้ยินกัวลิชวีพูดถึงเฉินตงห้าวหยางอันอวีก็นึกถึงชินนัวซีขึ้นมาช่วงนี้ชินนัวซีเป็นอะไรเมื่อวันก่อนฉันโทรหาเขาถามก็ไม่ได้ความเขาเป็นคนมีความสามารถความนิยมก็ใช้ได้ต้องอยู่บนเวทีได้นานกว่าฉันแน่ๆแต่เวลาฉินนัวซีไปนั่งเหม่ออยู่คนเดียวฉันก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่อิมหยางอันอวีรู้สึกว่าจากท่าทางของหยางเจเวียพี่ชายไม่ว่ายังไงเขาก็ต้องทำให้ฉินนัวซีเข้าเป็น3คนสุดท้ายได้แน่ๆและอย่างที่กัวลิชวีพูดฉินนัวซีเองก็เป็นคนมีคอวอ หามสามารถด้วยเฮ้อไม่คุยเรื่องหนักใจละแล้ว ในละตอนถ่ายมีถูกผู้กำกับด่าบ้างไหมกัวลิสวีถามด้วยความเป็นห่วงฉันนึกถึงตอนกลางวันที่มีแต่จีแล้วหยางอันอวีก็ยิ้มเงื่อนฉันไม่ค่อยถนัดฉากร้องไห้นะว่าแล้วเชียวตอนเรียนอาจารย์ก็บอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าฉากร้องไห้นายไม่ได้น่ากัวลิสวีราวกับเดาสถานการณ์ได้การแสดงเรื่องแบบนี้มันต้องเพิ่มจากความรู้สึกไปเป็นเหตุผล ต้องค่อยเป็นค่อยไปไม่ใช่ทุกคนจะเก่งเหมือนรุ่นพี่อีฉันว่านายหน้าบางครั้งก็มองโลกในแง่ดีมากเกินไปถือเป็นโรคอย่างหนึ่งเพราะงั้น พ้นก็เลยแสดงฉากร้องไห้ได้ไม่ดีไงล่ะหยางอันอวีคุยโทรศัพท์เสร็จหยางอันอวีก็นั่งพิงหัวเตียงเอาบทขึ้นมาอ่านได้พักหนึ่งก็เอา iPad ออกมาเปิดหนังที่อี้เฉินเหยียนแสดงนำอยากศึกษาฉากร้องไห้ของเขาสักหน่อย ยิ่งดูหยางอันอวีก็ยิ่งทอดถอนใจผู้ชายที่ปกติเป็นคนเย็นชาแต่ในภาพยนตร์กลับแสดงอารมณ์ได้มากมายขนาดนั้นในเรื่องอี้เฉินเหยียนข่มความเสียใจน้ำตาคลอแต่กลับไม่ไหลลงมาหยางอันอวีก็ยกมือเช็ดน้ำตาโดยไม่รู้ตัวเขาอยากทะลุผ่านหน้าจอเอื้อมมือไปเช็ดน้ำตาให้จริงๆภาพยนตร์เรื่องลึกลงข้างในทั้งเรือ อองหนักอึ้งมากแต่ตอนจบกลับจบแบบมองโลกในแง่ดีพระเอกผู้โศกเศร้ายอมเสียสละตัวเองช่วยเหลือเพื่อนและคนรักก่อนหน้านี้หยางอันอวีไม่เคยดูเรื่องนี้ตอนนี้หลังจากดูจบแล้วก็รู้สึกแสบจมูกหน่อยๆเขารู้สึกเศร้าแทนพระเอกซึ่งเป็นตัวละครที่อี้เฉินเหยียนแสดงแต่ในขณะเดียวกันก็ดีใจกับเขาด้วยจู่ๆก็มีกระดาษทิชชู่ยื่นมาตรงหน้าหยางอันอวียื่นมือไปรับเขาคิดว่าเป็นถังกัวแต่พอเงยหน้ามองกลับเป็นอี้เฉินเหยียนก่อนหน้านี้เวลามาอี้เฉินเหยียนจะบอกล่วงหน้าแต่ทำไมวันนี้จู่ๆถึงมาแบบไม่บอกไม่กล่าวล่ะ หยางอันอวีที่กำลังตาแดงผงาตกใจ หลังจากปิดหน้าจอคลิปแล้ว ตั้งใจจะลุกจากเตียงแต่กลับเสียการทรงตัวจนเกือบล้มโชคดีที่อี้เฉินเหยียนพยุงด้านหลังไว้ให้เขากลับมาทรงตัวได้ทันค่ะขอบคุณ เพิ่งสิ้นเสียงขอบคุณใครจะไปรู้ว่าจู่ๆเสื้อคลุมมอกน้ำกลับเลื่อนลงเผยให้เห็นไหล่และลำคอขาวสะอาดสายตาของอี้เฉินเหยียนเลื่อนลงตามทันที ยิ่งพูดไม่ออกเข้าไปใหญ่หยางอันอวีรีบดึงเสื้อคลุมขึ้นด้วยความกระอักกระอ่วนใจที่กำลังลุกลี้ลุกลน ยังไม่ทันสงบร่างกายกลับถูกอี้เฉินเหยียนคร่อมทับล้มลงบนเตียงนอนนุ่มอาอี้เฉิน เหยียน หยางอันอวีกระพริบตาด้วยความกระวนกระวายทำไมเรื่องเกินความคาดหมาย ถึงได้เกิดขึ้นต่อต่อกันแบบนี้นะคืนนี้อี้เฉินเหยียน เป็นอะไรไปถูกอะไรกระตุ้นมาหรือเปล่าอี้เฉินเหยียนยังไม่ทันได้มีปฏิกิริยาตอบสนองกลับมาก็รู้สึกว่าคนที่อยู่ใต้ร่างตกใจ จนตัวแข็งที่เขาปัดผมที่ปรกหน้าผากของหยางอันอวีออกอย่างเบามือก่อน จะประคองแก้มของอีกฝ่ายหยางอันอวีนายกลัวหรือเปล่า หยางอันอวีชะงักค้างไปทั้งตัว หยางอันอวี ถ้าตอนนี้ฉันจะทำอะไรนาย นายจะกลัวไหม2-3 คืนก่อนหน้านี้อี้เฉินเหยียนแค่ต่อบทกับหยางอันอวีเท่านั้น พวกเขาไม่ได้คุยเรื่องอื่นกันเลยอี้เฉินเหยียนเหมือนเป็นอาจารย์ที่จริงจังกับการสอน และหยางอันอวีก็เป็นนักเรียนที่เอาจริงเอาจังบรรยากาศตึงเครียดทว่าคืนนี้กลับเป็นข้อยกเว้นระหว่างพวกเขามันดูคลุมเครือผิดปกติ